เช็คกันด่วนแจกเงินดิจิทัลเฉพาะผู้มีรายได้น้อยจริงหรือไม่ คลิปนี้มาอัปเดตกันค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ มีข่าวกันตลอด มีมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลายๆคนอาจได้รับข่าวสารมานะคะ ว่าจะแจกเฉพาะคนจนตัดสิทธิ์คนรวยนะคะ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร วันนี้ก็นำมาให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ก่อนไปฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตามกระแสข่าวในช่วงนี้เลยนะคะ ว่าจะมีการตัดสิทธิ์คนรวยนะคะ ให้เฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยเท่านั้น ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างบอกกันหน่อยนะคะ ล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ โครงการนี้ยังเดินหน้าแจกทุกคนแบบทั่วหน้าเลย ไม่แบ่งแยกกลุ่มว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน ซึ่งตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ไม่ใช่โครงการเยียวยาช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ยังคงแจกให้กับทุกคนเท่าเทียมกันทั่วหน้านะคะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ส่วนหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆนะคะ จะมีการหาข้อสรุปและแถลงอย่างเป็นทางการภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามข้อมูลนะคะจากโพสต์ของนายกรัฐมนตรีดังนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้โพสต์ไว้นะคะว่าผมทราบดีนะคะ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้นมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เราในฐานะรัฐบาลของประชาชนจึงต้องรับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ เพื่อเอามาปรับให้ดีและก็ตรงใจกับทุกคนนะคะ อยากให้ลองนึกภาพไปด้วยกันนะคะ ว่าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2567 มีเงินเข้ามาในระบบ 560,000 ล้านบาทนะคะ ถ้าท่านเป็นภาคอุตสาหกรรม ท่านจะนำมาผลิตสินค้าเตรียมขายหรือไม่ จะมีการจ้างคนเพิ่มไหม แล้วจะมีเงินเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนเท่าไหร่นะคะ เราตั้งใจให้เงินถูกเอาไปใช้ในพื้นที่ตามบัตรประชาชนของท่าน เพื่อช่วยพัฒนาชุมชนที่ท่านอยู่นะคะ ไม่ใช่พัฒนาเมืองใหญ่อย่างเดียวค่ะ หากท่านเห็นตรงกันกับผมและชอบโครงการนี้อยู่ อย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผลมายับยั้งโครงการนี้ และขอให้ส่งเสียงบอกกับพวกเราบ้างว่าท่านมีความสุขและดีใจที่รัฐบาลทำให้นะคะ เราเองก็อยากได้กำลังใจจากทุกคน เพราะพวกเราตั้งใจมาทำงานให้พี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆคนนะคะไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ รวมไปถึงบอกว่าอยากได้เงินมาใช้สอยนะคะ ก็ขอให้นายกสู้ๆนะคะ ส่วนมากก็รอนะคะ แต่ก็มีไม่น้อยเลยนะคะ ที่บอกว่าไม่ได้ตื่นเต้นกับนโยบายนี้นะคะ เอาเงินไปเพิ่มให้กับผู้สูงอายุยังดีกว่าเยอะนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ติดตามโครงการนี้กันอยู่หรือไม่ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ ข้อมูลอัปเดตนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลดีๆ ฝากทุกคนกดแชร์ออกไปด้วยปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้แล้วนะคะ ใครมาดูเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ